สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับบิงอีกแล้วและก็อยู่กับ brinkkty เที่ยวไทย
ตัวใหญ่เวอร์
ตัวแบบบิ๊กบึ้มมากใสแบบ แกปากใหญ่มากเลย
นี่ที่ยังเหลือนะ
เบิร์นค่ะเบิร์นค่ะ แล้วขามึงเป็นไรเราสามารถคุยกับห้องข้างๆที่เป็นเพื่อนเราได้
ขอหน่อยสี่ครั้ง
สามสองหนึ่ง
อ๋อ ไม่มึงไม่ใช่เสือ
แล้วเนื้อมันเป็นไงนะ
ใครเคยคุยกับผู้ชายมากกว่าสองคนนั่งลง
มาอีกแล้วมาทีๆนะคะเดือนละครั้งก็คือทริปนี้เนี่ยเรามากันที่
อยุธยาค่ะ
เมืองเก่าของเราแต่ก่อนอ่ะพอลองได้แค่นี้แหละ พาทุกคนมาอยุธยาสามวันสองคืนก็จะมาตะลุยทั้งคาเฟ่กลุ่มที่พักกลุ่ม follower request มาเยอะมากว่าให้เรามาโผล่กันที่อยุธยาซึ่งเราก็หาทำมาให้แล้วรวมๆในคลิปนี้ก็คือก่อนไปดูอย่าลืมว่ากดไลค์กันไว้ก่อนเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูผู้ร่วมทริปก่อนว่ามีใครมาร่วมทริปกับเราบ้างทริปนี้
คนเดิมค่ะปอ
แม่งเดิมทุกคนแหละ
คนใหม่ครับ
แนะนำเหอะ
หน้าเดิมอ่ะนี่ไงคนใหม่คนใหม่เออ เดิม
เดิม
และรอบนี้ก็มีคนที่ทุกคนถามมานะคะว่าทำไมเขาไม่มาสักทีเขาคือตูนค่ะ
คนเดิม
ล้อเล่นคนนี้ไง
สลัดชอยนะคะวันนี้ไม่ได้เอาของมาเผอิญสต็อกมันหมดแล้ว
อ่า
สั่งได้
แค่คุณคนเดียวเข้าไปซื้อปุ๊บสลันพรมากับเราแน่นอนค่ะทริปหน้าตริง ที่แรกนะคะเรามาอยู่กันที่ร้าน
เรือนไทยกุ้งเผานะคะ
ไอปอมเป็นคนแนะนำมาเอามาจากไหน
บ้านเรากินที่นี่ตลอดเลยเหมือนแม่แม่ชอบมา
คือร้านแบบว่าใหญ่มากๆนะคะก็คือคนแน่นมากๆนี่คือขนาดมาตอนเที่ยงกุ้งจะหมดแล้วเราสั่งกุ้งไปโลละพันห้าร้อยบาทซึ่งอาหารน่าทานมากมีหลายแบบนะคะก็จะเป็นแนวอาหารไทยเนี่ยแหละเดี๋ยวไปดูว่าเราสั่งอะไรบ้าง นี่นะคะถ้าคลิปนี้รวยอ่ะเอาใบเดียวก็พอแล้วมึงอย่าโลภอ่ะเลขนี้นะคะถ้าถูกก็คือ
คนละครึ่ง
เออถ้ากูถูกอันเนี้ยหกล้านกับปอมกูหารกันคนละสามล้านพวกเราเลี้ยงทริป
อยากไปอิตาลี
อเมริกาอเมริกามึงให้แม่มึงจ่ายกัน
นอร์เวย์นอร์เวย์
เลขที่เราจองไปนะคะสี่สองศูนย์สี่หกหนึ่งถ้าสมมติว่าถูกอ่ะตั๋วเครื่องบินไปอิตาลีมึงมึงส่วนไหนมึงส่วนไหน
กูดวงไม่ดี
อันนี้หนึ่งเพียงเพียงหน่อยเพียง
Four days later.
สี่วันต่อมาเลขที่ออก
แปด สาม เจ็ด แปด เก้า สาม
เขาให้ ใจแกนะ
อืมเฮ้ยหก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 ขอเสียงสิ
ให้ใจแกคนเดียวนะ
ขอหนูจ๋า
หนูให้ใจป๊าป๊าคนเดียวเลยนะ โอ๊ยอันนี้เป็นกุ้งสามรสนะคะเป็นเมนูดังน่ากินมากเลยอ่ะ อืมอร่อยนะ และแล้วของที่เราถอมาถึงอยุธยาก็มาแล้วนะคะกุ้งเผาตัวแบบบิ๊กบึ้มมากเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์แบบ มันเยิ้มๆเลยทุกคนน่ากินมากพร้อมค่ะลุย
อืมตัวใหญ่เวอร์
โคตรเด้ง
ขอ reaction
อืม
อันนี้ของเขาเหรอ
กี่ดาวกี่ดาวกุ้งตัวนี้
สิบดาว
เด้งไหมเด้งไหม
เด้งมากสด
เนื่องจากว่าเราคิดกันว่าเราอ่ะจะให้ผู้โชคดีหนึ่งคนในทริปนี้ได้กินฟรีนะคะก็คือเราจะให้ทายตัวเลขที่ใกล้เคียงที่สุดกับการเช็คบิลบิลนี้คนไหนทายใกล้ที่สุดจะได้กินฟรีค่ะอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มที่คนแรกทายเท่าไหร่
สี่พันเจ็ดค่ะ
สี่พันเก้า
ไม่ได้
ห้าพันสาม
ห้าพัน
สี่พันหก
อ่ะมึงยังไง
โอ้ยได้ยังผ่านไปผ่านไปเลยอันนี้เฮ้ยสามพันสี่
ห้าพันหนึ่ง
สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ
สี่แปดสองห้า
สี่แปดสองห้าผู้โชคดีคือเจ
กินฟรี
เรามาถึงที่พักแล้วนะคะจะบอกว่าทริปนี้ exclusive มากคือพักในรถบ้านเป็นการนอนรถบ้านครั้งแรกปะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็คือยังไม่มีใครเคยนอนรถบ้านนะคะเพราะว่าทุกคนจะได้เปิดประสบการณ์เพราะว่าตอนนี้กำลังฮิตมากที่อยุธยาชื่อพักชื่อไนท์ไนท์เนื่องจากว่าว่างแค่สองคันซึ่งมานอนได้แค่หกคนและอีกที่หนึ่งก็จะต้องมีคนที่ถูกแบ่งไปนอนที่นั่นซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องมาเล่นเกมหาผู้โชคดีกันแผนลับมาอีกแล้วอะไรนะ
อ๋อโอเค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 
อธิบายกติกาก่อนคือเราจะทำการแบ่งทีมโดยการที่แบบแป๊บกับเจ้จะเป็นคนที่ไปนอนอีกบ้านหนึ่งซึ่งอีกบ้านหนึ่งจะต้องมีส่งตัวแทนไปสองคนแต่อีกห้าคนจะได้นอนที่นี่นะคะซึ่งเราจะแบ่งทีมโดยการถามคำถามเช่นใครชอบสีเขียวคนที่ชอบอ่ะก็คือให้นั่งลงอ่ะคนไหนไม่ชอบก็ยืนขึ้นก็เดี๋ยวไปดูว่าใครจะได้อยู่ทีมไหนแต่ว่า
เมื่อกี้คือเฟิร์นไม่อยู่เราก็เลยจะแกล้งเฟิร์นด้วยกันแบบว่าลองถามคำถามแล้วให้ทุกคนนั่งลงหมดก็คือไม่ว่าคำถามจะออกมาอะไรไปนั่งกันหมดแกล้งบอกว่าให้มันต้องไปนอนคนเดียวที่นั่นอยากรู้ reaction ว่าจะเป็นไงแล้วช่วยซูมที่เฟิร์นคิดว่า
จะเริ่มถามแล้วนะครับอ่ะหลับตาคำถามแรกนะใครชอบกินกาแฟอาราบิก้าตอนบ่ายสองนั่งลง เอาลืมตา อ้าวเราได้ผู้โชคดีนะครับอ้าว เอ
ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนเนี้ยตอน
มึงไม่กินกาแฟตอนบ่ายสอง
กูไม่กินกาแฟ
สรุปคือพวกมันเตรียมกันแกไปขี้อยู่จบเอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่อันนี้คำถามจริงแล้วนะหลับตาหลับตาเบอร์โทรศัพท์ใครลงท้ายด้วยเลขคู่อ่ะนั่ง มั่นใจนะ ถ้าโทรไปไม่ติดนะอ้าวลืมตา มึงเลขคู่หมดเลยเหรอ บ้า เบอร์โทรศัพท์ลงเทคเลยสาย
หกแปดสอง
สี่สี่
สามสี่ห้าหกเก้าหกสองหก
หกหกแป๊บหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์
อ่ะต่อไปอารับตา เอาสองเลขตัวท้ายนั้นมันบวกกันแล้วใครเป็นเลขคี่นั่ง
โอ้ยกูได้นอนกับอีตูนเหรอ
เอามาบวกกันแล้วได้เลขคี่แล้วนั่ง เออลืมตา
ได้สองคนที่นั่งมานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ่ะมานี่ก่อน อ่ะคำถามข้อที่สามใครเคยคุยกับผู้ชายมากกว่าสองคนนั่งลงในชีวิตเนี้ยนั่งเลย คนแรกนั่งเลย เอ้าลืมตา เคยคุยกับกี่คน เคยคุยกับกี่คน
กูก็อยากตอแหลว่าเคยคุยกับหลายคนเหมือนกัน
แล้วทำไมไม่นั่งล่ะ
กูไม่เคยคุยกับใครเลย
ไม่เคยคุยกับใครเลย เพราะฉะนั้นเบอร์อะไร
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าศูนย์
อ่ะมีแบ่งไปเรียบร้อยนะคะ เป็นทีม สาม คนก็คือปอมเมลตูแล้วก็ทีมบิงเฟิร์นแล้วก็ทีมเบฟซาลานสาวโสดนะคะ ซึ่ง สาม ทีมเราจะมางัดแข่งประลองปัญญากัน ก็คือเราจะส่งตัวแทนแต่ละทีมมาถามไวตอบไวห้ามคิดเยอะ หนึ่ง สอง สาม ยกเลย ทีมไหนตอบถูกก็จะได้เลือกที่นอนก่อน
คำถามแรกแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกหนึ่งสองสาม ตูนก่อน
ถูก
ถูก
ถูกถูกชนะได้ไปโรงแรมถูกป่ะโอเค
หนึ่งสองสาม
ถูกถูก
เป็นสองคนที่แบบไม่ควรนอนด้วยกันแล้วได้นอนด้วยกันอ่ะโอเคเดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างปะในห้องก็จะเป็นแบบซิงค์เอยอะไรเอยเอาไว้ล้างหน้า แล้วก็มีเตาแก๊สด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำซึ่งในห้องน้ำมีที่อาบน้ำนะคะ Amazing อ่ะแบบชักโครกโอเคอ่ะเป็นแบบถาวรอ่ะ get บ้างไม่เหมือนบนเครื่องบินอ่ะอาบน้ำ
เป็น box เนาะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะ ฝั่งนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้า เป็นครั้งแรกที่มาอะไรแบบนี้เนาะน่ารักดีเนาะเป็นเข้าแคมป์แบบเหมือนมีแอร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่าห้องไม่แย่นะคะโอเคเลยอะ
เพ
ปรึบออกมาแล้วนะคะ เราก็กำลังจะทำแคมเปญถ่ายรูปกันตอนนี้มันก็แอบมืดแล้วแหละคือจริงๆอะเขาก็มีปิกนิกให้เราเช่า prop ได้แต่ว่าเราก็มีเตรียมของของเรามาเองอยู่แล้วเขาก็จะถ่ายกันหน้ารถอะไรเงี้ยกรุบกริบกรุบกริบซึ่งที่พักมันก็คือละ สองพันเนาะต่อห้องคือเป็นรถคันนึงข้างในก็จะมีครบทุกอย่างที่เสียบปลั๊กนู่นนี่นั่นแต่ว่ามันก็จะมีความเล็กนิดนึงจริงๆเรารู้สึกว่านอนประมาณสองคนอะกำลังดีกว่าเราก็เลยนอนเออกรุบกรุบแล้วกันแต่คือรูปอะน่ารักแน่นอนเพราะว่าตรงเนี้ยเป็นตรงที่แบบเขามาหาทำกันเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปทำแคมเปญกันจ้า นี่นะคะ มุมนี้ได้มากกว่าอยู่ต่างประเทศเลยเนี่ยเป็นต้นสนเนี่ยจองค่ะไป มุมที่แบบหาทำก็คือจริงถ้าใครพกอะไรมาปูได้ก็พกมาแล้วก็จะมีมุมแบบข้างหน้าที่เป็นเต็นท์เป็นผ้าใบเขาแต่ว่าถ้าสมมติว่ามืดก็คือถ่ายรูปแบบแอบยากนิดนึงแนะนำว่าใช้โทรศัพท์จะถ่ายสวยสุด และสิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นฝนตก เปิดวาร์ปค่ะเรามาอยู่กันที่ศาลาอยุธยาแล้วนะคะแวะมาทานข้าวรอบนี้ไม่ได้พักที่นี่เพราะว่าเคยพักแล้วก็คือจะมาคาเฟ่มาร้านอาหารแล้วก็มาถ่ายรูปเพราะเหมือนจะมีมุมใหม่อยู่ข้างบนที่เป็นดาดฟ้าแล้วคือแบบเห็น review มาว่ามันสวยมากก็เลยจะมาดูว่าเอ้ยมันยังไงมันยังไงโอเคไปจ้า ตอนนี้นะคะเราก็มานั่งแล้วโซนที่เปิดใหม่มันจะเป็นโซน rooftop bar ข้างบนนะคะสามารถขึ้นไปถ่ายรูปได้ตรงนี้เคยมาแล้วก็คือจะเป็นมุมวัดซึ่งถ้าใครไปอยุธยาต้องมาไหมที่เนี่ย
มาต้องมาอยู่แล้ว
เอออันนี้คือแบบเป็นจุดที่แบบยังไงก็ต้องแวะเนาะที่นี่แล้วก็เดี๋ยวลองสั่งอาหารแล้วก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ ศาลาอยุธยาเป็นที่ที่มากี่รอบก็ถ่ายรูปแบบสวยตลอด
รอบที่สามแล้ว
เป็นไปได้คือให้นั่ง rooftop มันจะงามมากๆจริงมันจะเห็นวิวตรงข้ามด้วยแล้วมันเย็นแต่คือถ้ามาตอนกลางวันแดดลงอ่ะก็จะสวยแบบ feel ต่างประเทศอ่ะเป็นหลังคาขาวๆอ่ะดีงามพระรามแปดค่ะ เป็นมุมที่ถ้ามาที่เนี่ยเขาเรียกว่ามุมหากินที่สุดเพราะว่าต้องหาทำเนาะเสยได้เสยชุดดำครีมขาวอะไรได้หมด แม่เป็นไง
อร่อยแต่ว่าเขาจะเป็นรสชาติแบบไม่จัดเผื่อฝรั่งกินได้
แล้วเนื้อมันเป็นไงนะ เหนียว
ในแนวแบบ
รสชาติอนุบาลสามร้อยห้าสิบจานนี้ เราเหมือนว่าเอาบรรยากาศเนาะ จืดๆอ่ะให้เป็นอะไรกูให้อสาม
ปหนึ่งอะไรเงี้ยก็จืดๆอะไม่มีรสอะไรเลยอะมีแต่รสจืดอะ
ในขณะที่ชุดเพื่อนอ่ะไอ้ขวาเนี่ยคือหลามไอ้ซ้ายนี่คือเหมือนไปงานเลี้ยงแต่ธนันพรแม่งยืนหนึ่งจริงทุกคนบอกเลยมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่มันยืนหนึ่งจริงๆอ่ะ
ไม่วันนี้มันวันแรกเดี๋ยวดูพรุ่งนี้กันว่าเราจะ
สบายกระเป๋าสบายกระเป๋า
A few moments later.
bye bye have fun กับป๊อปแป๊บกับเจ้นะ bye bye
กูแตกแน่วันนี้ถ้าเกิดว่ากูไม่ได้นอนก็คือสามคนกลแต่ถ้ากูตูนไม่ได้นอนก็คือตบกันอยู่
ทุกคนความหาทำก็คือเรานอนด้วยกันสามคนซึ่งปัญหาก็คือแบบเอ๊ะกูจะนอนกันยังไงดีสามคนอ่ะสำหรับคืนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้จะพาไปไหนก็คือเดทอีกเช่นเคยไปแล้วกับ roommate สองสามคน สวัสดีค่ะวันนี้วันที่สองนะคะเราก็พาทุกคนมาที่คาเฟ่แรกที่เราอยู่กันคาเฟ่ชื่อว่าบุษบานะคะก็คือจริงๆเป็นคาเฟ่ด้วยแล้วเราก็จะพักที่นี่คืนนี้ด้วยซึ่งเมลตูนกับแป๊บเจอ่ะเป็นคนที่มานอนที่นี่ก่อนไปแล้วเมื่อคืนนี้นะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอยู่คาเฟ่กันก่อนก็คงถ่ายรูปหนึ่งกลุ่มอะไรกลุ่มเพราะจริงๆโรงแรมที่นี่ก็คือเป็นมุมเด็ดมากๆที่ถ้าใครมาอยุธยาก็จะต้องมาหาทำเช่นกันแต่ว่าตอนเช้าเราก็ทานอาหารกันก่อนเนาะยังไม่ได้ทานข้าวเลยมามอยก่อนเมื่อคืนที่เรานอนกันรถบ้านอ่ะมัวลำบากปะ
ลำบากอยู่
ลำบากอยู่นะได้อยู่นะก็คืออย่าหาทำในการนอนสามคน กูตื่นประมาณสามรอบเว้ยเมื่อคืนจนบิงก็ไปขอเพื่อนใหญ่ที่เพราะว่าแบบจิ้งจกเว้ยบิงกลัวจิ้งจกมากแล้วมันเหมือนมันใกล้มากอะแล้วคือเพดานมันเตี้ยแล้วมันเหมือนมีเสียงแบบ
ไม่กลัวไม่ใช่ว่าจับได้
แล้วก็นอนไม่หลับเว้ย
ว่ามันอยู่ข้างนอกเว้ย
มันอยู่ข้างในไม่ไหวอันเนี้ยไม่ไหวจริงๆเราก็เลยต้องไปเรียกปอมมาสลับที่นอนเพราะว่ากูไม่ไหวแล้วเอาเป็นว่าถ้าใครจะมานอนแคมป์อะนอนสองคนก็พอเนาะเมื่อคืนขอถามความเห็นหน่อยได้ไหมคะกับการนอนฮะ
เฉยๆเพราะกูหลับ
นอนรถบ้านเหรอให้คะแนนโอเคว่าถือเป็นประสบการณ์ปะ
หนึ่งเต็มห้า คือมันสบายแต่มันแคบอ่ะคือเราเป็นคนตัวใหญ่ไงว่าเออจะเดินอะไรมันก็แคบไปหมดแต่เราชอบอะไรที่ทุกอย่างมัน
มันใกล้ดี
มันใกล้ดีมันไม่ต้องเดินเยอะ
ใครหลับก่อนกัน
คนนี้เว้ยเปิด Netflix จะดูหนังแล้วกูก็เออเออดูด้วยดิแต่แล้วสักพักก็หายไปเลย
ไหนเล่าซิเมื่อคืนมันเป็นยังไง
ฝนตกแต่ว่าแค่มันลำบากที่ฝนตกแล้วห้องน้ำกับห้องนอนอะไกล
มึงอั้นไปตั้งกี่ชั่วโมง
ห้าหกชั่วโมงอันอันได้อันอันได้อันกูบอกเลย
ปอแป๊บกลดังวะ
ปอแป๊บยืนหนึ่งคนยืนสองคืออีตูน
อีตูนดังกว่าเจ๊อีกเหรอ
แล้วคนยืนสี่คือจิ้งจก
เมื่อคืนแกห่างหายจากเขาไปหนึ่งคืนแกรู้สึกยังไง ฮะ
ปกติ
อ้าว ทุกคนที่นี่อาหารอร่อยมากแต่เมนูที่เขาสั่งกันเยอะก็คือไข่กระทะนะถ้าใครมาอย่าลืมมาสั่งอร่อยเลยอะ มุมที่ต้องหาทำนะคะสำหรับสาขานี้ก็คือมุมนี้นะคะทุกคน
เราก็เฉียง
มุมหน้าร้านเดี๋ยวจะขึ้นเล็บให้ดูว่าได้ประมาณไหนสวยมากแล้วความโชคดีคือพอฝนตกปุ๊บท้องฟ้ามาแล้วจ้ามาที่นี่ต้องแต่งตัวยังไงดีประมาณ
จริงๆมันสีขาวมันก็ได้หมดปะ
ไอเมลสีชมพูสีฟ้าก็ได้เนาะ
เออใช่
แต่จริงๆมันมีอีกสาขาหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราคงไปอีกสาขาหนึ่งเพราะจริงๆก็คือมาผิดสาขานั่นเอง ถ่ายตรงเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะซึ่งมันเป็นข้างๆเป็นที่พักที่เราจะพักคืนนี้ก็เป็นบ้านเป็นหลังๆมันก็เป็นมุมที่เขามาถ่ายรูปกันด้วยตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่าออกมาเป็นยังไง ตอนนี้นะคะเข้ามาในที่พักแล้วก็คือตรงเดียวกับร้านอาหารเลยบุษบาเราจองไว้ยังไงเราแป๊บ
เป็นเหมาทางโรงแรม
เท่าไหร่นะ
แปดพันเก้าร้อยบาทพักได้สิบหกคน
ก็คือจะได้ทั้งหมดประมาณสี่ห้องคือจริงๆที่เนี่ยเขาก็จะมีหลากหลายแบบเนาะมีแบบห้องน้ำในตัวห้องน้ำรวมซึ่งเมื่อคืนเพื่อนๆก็ได้ห้องน้ำรวมแล้วก็บ่นกันยับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องนะคะว่าห้องจะเป็นยังไง อ่ะนี่นะคะขึ้นมาห้องพักแล้วก็คือจริงๆเราเหมาไว้นอนได้ทั้งชั้นบนกับชั้นล่างแต่ว่าเราเลือกเป็นข้างบนเพราะว่ามันมีทั้งหมดหกห้องนะคะจริงๆก็คือมานอนได้หลายคนมากเพราะห้องหนึ่งนอนได้ประมาณ สองถึงสี่ คนเดี๋ยวพาเข้าไปดูในห้องว่าเป็นยังไง มันจะเป็นห้องแบบเตียงสองชั้น แต่ละชั้นเขาจะมีคีย์การ์ด คือจริงๆแล้วสามารถให้คนมานอนแบบคนเดียวได้เข้าใจปะ
เป็นเหมือนหอ
เป็นเหมือนหออะแต่ว่าอันเนี้ยคือเราเช่าไปทั้งหมดเลย มันก็จะได้ทั้งหมดห้องละสี่เตียง ซึ่งมันเยอะมากๆ ใครหาที่พักแนวแบบบันเทิงบันเทิงมากับเพื่อนอะเนาะ ก็เหมาไปทั้งชั้นเลย เพราะว่าชั้นหนึ่งก็นอนได้ ยี่สิบคนอะเยอะมาก ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ section การแบ่งกลุ่มอีกแล้วค่ะ ซึ่งเราจะต้องหาทั้งหมดสามทีมนะคะ เพื่อที่จะเป็นการกระจายไปนอนด้วยกันแบ่งทีมด้วยเกมเหมือนเดิมค่ะไป
หนึ่งสองสาม
ใครอยากเป็นเศรษฐีหนึ่งสองสาม
อ่าออกออกออกถามเลยครับ
เด็กใครเคยแอบกินขี้มูกตัวเอง
หนึ่งสองสาม อ้าวนั่งหมด
ใครชอบใส่กางเกงในลูกไม้ให้นั่งลงหนึ่งสองสาม
อ่าอ่าออกมาสองแยกออกมาเลย
ใครรู้สึกว่านิสัยสำคัญกว่าหน้าตาหนึ่งสองสาม
โกหกปะเนี่ย
ใครเคยคุยกับคนที่ขึ้นต้นด้วย เอ็ม นั่งลง
คิดนานเลยนะเราอะคิดนานเลยนะ
บิงบิงบิง
กูเคยเหรอวะ เอ็มไหนวะ ก็คือตอนนี้นะคะเราแบ่งห้องเรียบร้อยแล้วก็จะได้ทั้งหมดเป็นบิงคู่กับเฟิร์นแล้วก็เจแล้วก็สลันคู่กับเมลกับปอมแล้วก็เบฟคู่กับตูนนะคะ เข้าห้องค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปวัดกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเปลี่ยนแผนกระทันหันเพราะว่าอะไรรู้ป่ะฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาตอนนี้ก็คือแบบว่ายิ่งกว่าพายุเข้าเราก็เลยเปลี่ยนค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวเรือมาถึงอยุธยาเราก็เลยมาจัดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าเล็กนะคะ
เป็นร้านที่ตูนยืนยันว่าจะมาให้ได้
แต่คนเดียวนะ
คนเยอะก็เราก็เก้าคนแล้ว เยอะก็พวกกูเนี่ยแหละ
โอเคก็เดี๋ยวไปดูว่าเราสั่งอะไรบ้างนะคะแล้วเสร็จแล้วน่าจะไปคาเฟ่อีกสักหนึ่งกลุ่มอ่ะเดี๋ยวเรากินอันนี้ก่อนเติมพลัง อืมอร่อย อร่อยป่ะปอแป๊บ
สำหรับคำว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
อร่อยไหมเบฟ
เส้นแบบดึกๆอ่ะชอบ
อันนี้ไม่น่าต้องถามเพราะว่ากดไปเรียบร้อยแล้วครับอย่างไวสแลนจะกินทั้งจานคำเดียวไป หูแกปากใหญ่มากเลย
นี่ที่ยังเหลือนะ
เบิ้ลค่ะเบิ้ลค่ะคือมันอร่อยจนต้องเบิ้ลแหละ ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่วัดราชบูรณะคือจริงๆแล้วถ้าสมมติใครมาอยุธยาก็ต้องมาวัดเนาะนอกจากมาแบบไหว้แล้วก็คือมีมุมให้แบบถ่ายเยอะแยะมากมายนะคะถือว่าเป็น tourist spot ที่ต้องมาแต่จริงๆวัดเนี้ยก็จะติดกับวัดมหาธาตุด้วยซึ่งเพื่อนๆสามารถเดินไปได้เลย
เป็นวัดที่มีอิฐ
วันนี้สร้างขึ้นในสมัยพระบรมราชาธิราชที่สองสมัยกรุงศรีอยุธยา
สร้างเพื่อถวายพระเพลิงศพให้กับเจ้าอ้ายกับเจ้ายี่ ซึ่งเป็นพระเชษฐาสองพระองค์เย่ วัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่มีความใหญ่และเก่าแก่มากที่สุดในพระนครศรีอยุธยานะคะ
ไปดูกันเลย
ซึ่งวัดนี้เนี่ยถ้าเข้ามาก็จะมีค่าเข้าอยู่ที่คนละสิบบาทนะคะแล้วก็จะมีมุมเยอะมากๆแต่ว่ามุมที่ส่วนใหญ่เขามาถ่ายรูปกันก็จะเป็นมุมแบบตรงหน้าประตูซึ่งจริงๆวัดเนี้ยสำหรับบิงบิงรู้สึกว่าอันเนี้ยสวยมากเลยนะแล้วก็มีอีกวัดหนึ่งที่สวยน่าจะวัดมหาธาตุมั้งแต่อันเนี้ยคือจะเป็นซุ้มประตูเลยแล้วถ้าเป็นพระอาทิตย์ตกดินมันก็จะมีความงามเนาะซึ่งเสื้อผ้าก็คือต้องเป็นเรียบร้อยนะคะถ้าใครจะมาวัด
หวานๆจ้าพรหมลิขิตทะลุประตูมาหากันจ้า
แล้วขามึงเป็นไร ตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่คาเฟ่ชื่อว่าบุษบาคาเฟ่แอนด์เบคแลบนะคะจะเป็นเหมือนสาขาเดียวกับที่เราพักแต่อันนี้จะมีความแบบเกาหลีเนาะเหมือนเกาหลีอยุธยาน่ารักมากมีเบคแลบด้วยอะ ทุกคนมุมเด็ดของร้านนี้นะคะก็คือมุมที่เป็นแบบข้างบนแล้วก็ถ่ายออกไปก็จะเห็นวัดที่เมื่อกี้เราไปวัดราชบูรณะจะเป็นมุมที่แบบสวยมากๆคือเขาเอาไว้ถ่ายแบบย้อนแสงอะไรเงี้ยแต่จริงๆที่บิงเดินมาสวยทุกชั้นเลยนะชั้นหนึ่งก็จะเป็นโทนหนึ่งชั้นสองก็เป็นโทนหนึ่งชั้นสามเป็นแนวแบบเก่าๆก็คือตรงนี้ที่เรายืนอยู่แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปชั้นสี่ที่จะเป็นกระจกเดี๋ยวพาขึ้นไปดูค่ะนี่คือ outfit ของเรานะคะ กางเกงขายเร็วๆนี้น่ารักมากถ้ามาอยุธยา outfit แบบสีประมาณเนี้ยอย่าลืมนะต้องแบบโทนครีมๆน้ำตาลน้ำตาล อร่อยอันนี้เป็นครีมชีสอูหลงครีมชีส น้ำถือว่าโอเคเลยนะคะผ่าน ทุกคนอันนี้อร่อยนะที่อยู่ในถ้วยมันเป็นเหมือนไอติม
อร่อยไม่หวานเกินไป
อันนี้ก็อร่อย
Two hours later.
อ่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอะไรจ๊ะ
เสือร้องไห้
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออีกแล้วก็คือกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันทั้งวัน
คือขอเครดิตได้ไหม
โอเคสารันพรเป็นคนหาแล้วทำไม
คือเราแนะนำว่าให้มากินก๋วยเตี๋ยวเรือเสือร้องไห้เพราะว่าเขาอะ review ว่ามันดีแต่ทีเนี้ยคือยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเพราะว่ามันอยู่ข้างคาเฟ่ทีบาร์ที่เพื่อนแบบลังเลว่าจะมาหรือไม่อะไรไปค่ะเพราะเรามีเวลาอีกแค่หนึ่งชั่วโมงครึ่ง
สามสองหนึ่ง
อ๋อไม่มึงไม่ใช่เสือ
น่ากินมากทุกคนร้านเนี้ยดูดีอ่ะดูดีแล้วมีแอร์ด้วยที่สำคัญมาหาทำสองคนนี้อยากกินอะไรนะฟอมกับแป๊บ เอาไปอยากกินอะไรนะ
อยากกินแกได้ปะ
ถ้าใครมาร้านเนี้ยข้างหน้าก็คือเป็นร้านชานมเป็นคาเฟ่นะคะน่ารักมากใครแนะนำมาสามสองหนึ่ง
ไม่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 กูไม่เอาเครดิตนะตัดออกได้เลยกูขอเครดิตได้ไหม
โอเค
There goes a sight from my soul.
เค็ม ทุกคนอร่อยแบบเส้นแบบดีนะแต่ว่าเค็มไปนิดนึง อันนี้เมนูอะไรกะเพราเนื้อเหรอ
เสือร้องไห้
โอ้ ร้านนี้เหรอ มันยังไงเจ๊มันยังไง
อร่อยมาก
ค่อนค่อนไปทาง เออ เดี๋ยวจะลองชิมของไอ้ปอมที่มันบอกอร่อยนักอร่อยนะจะบอกว่าที่นี่ไม่แพงด้วยเนาะ
I think I saw angels just walk by.
อร่อยหมูเยอะมากร้านนี้ถือว่าผ่านไหม อันเชิญไหมคะเนี่ยมันมีอยู่ชิ้นหนึ่งชิ้นเนี้ยทุกคนเห็นไหมชิ้นตรงกลางอ่ะกูไม่รู้ว่าเสือกับมึงอะไรจะร้องไห้ก่อนกันแดดอันเนี้ย ทุกคนฝนตกแรงมากอย่างกับพายุดูดิ โอ เอ็ม จี เหตุการณ์ไม่คาดคิดคืนนี้ไอ้ตูนไอ้ตูนมึงนั่งทับกระเป๋าเดินทางเพื่อนจนแตกมึงไม่ใช่นั่งของใครถ้านั่งของคนอื่นมันไม่กดมึงเสือกนั่งของไอ้ย้วยมึงดูหน้ามันตอนนี้
ซื้อให้ใหม่ซื้อที่ไหนวะ
ที่ฝรั่งเศส
โอ้ยฝรั่งเศสด้วย
ราคามาราคา
เอาจริงวะ
เออ
ร้อยสี่สิบยู
เท่าไหร่ห้าพัน
ห้าพันกูได้จริง
ตัดไปเหลือสี่สิบยูเพื่อลดให้พันหกจากห้า
ไปจัดไปเดี๋ยวโอนเลย
ไม่เป็นไรแค่นี้
โอ้ยมึงเดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่
ไหนแค่นี้เองแล้วน่าไงนะ
ไม่เดี๋ยว
มึงเนี่ยกระเป๋ามีตั้งหลายใบมึงเลือกสีชมพู ทุกคนความลำบากของที่นี่ก็คือว่าเราอ่ะจะต้องออกไปเข้าห้องน้ำข้างนอกนะที่เมื่อกี้ฝนตกแบบยิ่งกว่าพายุนะคะมันน่ากลัวมากคือเราก็คงไม่กล้าออกไปเข้าห้องน้ำคนเดียวอ่ะตอนกลางคืนนะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้มันโอเคแหละมันมีเพื่อนนอนหลายคนก็เดี๋ยวก็ปลุกใครได้ก็ปลุกแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาทางอาบน้ำก่อนและนี่นะคะก็คือค่ำคืนนี้ของเราก็เนี่ยห้องนอนมันจะเป็นอย่างเงี้ยมีผ้าม่านอย่างเงี้ยเป็นปลั๊กเอยอะไรเอยจะอยู่ตรงนี้และนี่ก็คือผู้ร่วมห้องของเรา เฟิร์นนั่นเองอีกแล้วเราสามารถคุยกับห้องข้างๆที่เป็นเพื่อนเราได้
ขอหน่อยสี่ครั้ง
มึงว่าเต้นปะ
เต้นยังวะ
ขึ้นก็ลงลง นั่นแหละค่ะไปละเจอกันพรุ่งนี้บาย
อะไรจ๊ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สามนะคะ เป็นวันสุดท้ายของทริปนี้แล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ป้อมเพชรป้อมเพชรบ้านป้อมเพชร
ใช่เป็นร้านที่แบบยอดฮิตมากๆในอยุธยาใช่ไหมถ้าใครมาอยุธยาต้องมาไหม
ต้องมา
สวยร้านนี้ขายอะไรบ้างคะ
อาหาร
ไทย
ใช่ แล้วก็มีโรงแรมด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราสั่งอาหารทานก่อน เพราะเช้านี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ออกไปถ่ายรูปเล่นกัน เดี๋ยวไปดูว่าสั่งอะไรบ้าง อร่อยเลยอ่ะทุกคน อร่อย กลมกล่อม อร่อยปะ อร่อยไหม
ยัง
อ่ะเข้าสู่ session ถ่ายรูปมุมไหนที่ต้องหาทำ
มุมนี้ที่เป็นส้มๆอิฐๆจะแสดงถึงความเป็นแบบกลิ่นอายของความเป็นอยุธยาแต่ modern
เอออันนี้ทำการบ้านมาแล้ว
ทำการบ้านมาแล้วอย่างดี
แม่ชุดที่เหมาะสมกับที่นี่ต้องยังประมาณไหน
ขาวๆหรือไม่ก็เป็นสีแบบโทนชมพูโทนส้มโทนอิฐให้มันเข้ากับอิฐอิฐ
ใช่เป็นผิวๆเนี่ยจะเข้ามากน่ารักมาก
หรือว่าถ้าเป็นกางเกงก็คือเป็นกางเกงแบบขาบานนิดนึงอะไรเงี้ย
เออก็คือได้หมด
ให้เดินแล้วแบบดูมีกิมมิค
จริงๆแล้วว่ามันสวยหลายมุมมากๆเลยนะ แต่ว่าถ้ามาตอนเที่ยงอะแสงจะลงหัวมากแนะนำว่าให้มาช่วงแบบบ่ายๆเย็นๆอะจะสวยกว่านะคะแล้วก็แบบถ่ายตรงหน้าบันไดแล้วก็ตรงแบบตามตรงเนี้ยจริงๆก็สวยหมดเลยเนาะ มาโผล่กันคาเฟ่ที่สุดท้ายนะคะสำหรับทริปนี้ที่เราพาทุกคนมาคาเฟ่ชื่อว่า
เปโก้
คาเฟ่ชื่อเปโกะนะคะ อยู่ตรงถนนอู่ทองนะคะ ก็คือในอยุธยานี่แหละที่เราเลือกมาร้านนี้จะเป็นแนวแบบคาเฟ่เล็กๆขายน้ำต่างๆ นานา ซึ่งมีความแบบญี่ปุ่นอะเนาะเหมือนเรานั่งอยู่ตามแบบโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขามีสองชั้น ส่วนเมนูก็จะขายเป็นพวกน้ำๆนะคะ เดี๋ยว
ราคาไม่แพง
ใช่สำหรับ outfit มาที่นี่ก็เป็นแบบโทนแบบว่าสีครีมๆสีเหลืองๆสีแบบฟ้าก็ได้จริงๆได้ทุกสีเลยเพราะว่าร้านมันน่ารัก
ไม่ต้องไม่ต้องเฉิดฉายมาก
สีแนวแบบ earth tone จะเข้ามากก็เดี๋ยวพาไปดูในร้านแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันเลยจ้า กระเป๋ามโนทำดูของกินเลย เราสั่งชาพีชอร่อยนะอันเนี้ยที่เราชอบพอดี
ไม่หวานมากอะ
เมนูดังคืออะไรนะ
มัทฉะลาเต้ป่ะเนี่ยเป็นเมนูเดียวๆของเขาเลยอะ
เปิดวันพุธถึงวันอาทิตย์นะคะเปิด สิบโมงถึงห้าโมงเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นข้างบนดีกว่าปะ ทุกคนมุมนี้ค่ะมุมข้างๆร้านรูปดีมากรูปดีไม่ไหวตรงนี้เลยนะทุกคนต้องมาโดนนะมุมข้างๆนี้คือร้านเนี้ยก็คือจะติดถนนแบบเนี้ยมันก็จะแอบมีความถ่ายยากนิดนึง ทุกคนขึ้นมาข้างบนแล้วมันจะเป็นแนวแบบโฮมสตูเนาะเพื่อนเนาะ
เหมือนเป็นสตูดิโออ่ะมีความแบบวินเทจนิดๆบ้าไม้ๆหน่อยๆอะไรเงี้ยผสมกลิ่นอายความเป็นญี่ปุ่นเบา
ๆมาถ่ายรูปข้างบนได้พี่เขาบอกแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้เปิดทุกวันนะแต่ข้างบนมันจะไม่มีแอร์ก็คือส่วนใหญ่เขาก็จะนั่งข้างล่างกันเขาบอกว่าวันแบบเสาร์อาทิตย์ก็คือคนเยอะมากเวอร์ คาเฟ่นี้ถือว่าต้องมาไหมจ๊ะ
ต้องมาจ้า
ต่อไปมาถึงอยุธยาเราก็ต้องไปซื้อ
สายไหมตีสายไหม
สายไหมจ้ากันจ้า ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาตรงข้ามโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาเพราะว่าเราอะมาซื้อสายไหมกันกลับบ้านมีร้านให้เลือกเยอะมากๆนะคะ
ปกติบ้านเรากินร้านนี้ชื่อว่าบางหลัดแสงอรุณเป็นร้านที่เขาได้ทำแป้งสุดๆเลย
อ่า อ่ะโอเคโรตีสายไหมพร้อมด้านหลังนะคะสำหรับทริปนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวอยุธยาสั้นๆสามวันสองคืนนะคะกับ Brinkkty แอนหวังว่าทุกคนจะชอบ Brinkkty เที่ยว โอเคเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยจ้าอย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อ๋อแล้วลืมบอกไปโรงแรมที่เราไปพักบุษบาเขาจะเปิดแค่ถึงวันที่สิบห้านี้นะทุกคนหลังจากนี้จะปิดแล้วโอเคเพราะฉะนั้นใครจะมาพักที่เดียวกับเราเช็คดีๆนะคะบางที่อาจจะปิดแล้วบ๊ายบาย
อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ
อีปอม
ไม่ใช่มันไม่ได้
โอ๊ยอ๋อแล้วบิ๊กลืมบอกถ้าใครจะมาอยุธยาก็คือแบบกันดงกันแดดอะไรเงี้ยเนาะพกได้พกนะเพราะว่าร้อนไม่ไหวร้อนแบบร้อนโคตรๆร้อนมาก